สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี บอลวันนี้ทุกท่านนะครับ ติดตามคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลผมแชมเปี้ยนจาก เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับนี่วันนี้ใส่เสื้อสวยมาด้วยนี่เสื้อวินเทจจาก Soccer Gate นะฮะก็ลองไปติดตามดูแล้วกันนะครับ ทุกท่านที่ติดตามกันอยู่นะครับก็สามารถที่จะเข้าไลน์กลุ่มนะครับผ่านทางไลน์แอดที่ แอท จี เอ็ม สามสิบสาม ครับ แอท จี เอ็ม สามสิบสาม ครับรับข่าวสารความเคลื่อนไหวคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลจากกูรูชื่อดังกันได้แบบนี้นะครับค่ำคืนวันนี้อ่าพฤหัสบดีแต่ว่ามีพรีเมียร์ลีกสองคู่ตกอ่าปิดท้ายแล้วกันนะฮะในเกมกลางสัปดาห์เพราะเตะกันตั้งแต่อังคารพุธละนะครับ ดูเอฟเวอร์ตันกับนิวคาสเซิลก่อนนะครับคือไปทั้งสองคู่แหละนะครับเอเวอร์ตันเองเนี่ยก็อย่างที่บอกไปแหละครับปัญหาตัวผู้เล่นอุตส่าห์เริ่มที่จะกลับมาแต่ก็มีปัญหาเรื่องแต้มที่มันหายไปนะครับแล้วเริ่มเริ่มที่จะเหนียวแน่นลงตัวขึ้นสำหรับชอนไดนะเพราะว่าเล่นเหมือนเล่น สี่ ห้า หนึ่ง อ่ะนะครับ เล่น สี่ ห้า หนึ่ง โดยใช้อับดุลไลดูกุเล่เนี่ยยืนอยู่ด้านหลังโดมินิกคาเวิร์ตเลวินไปเลย ที่เหลือเนี่ยก็คือแนวรับสี่คนแล้วก็ตรงกลางอีกสี่คนเนี่ยช่วยกันเล่นเกมรับนะครับจอร์แดนพิกฟอร์ดก็เหนียวหนึบใช้ได้นะคู่เซนเตอร์พอไหวละจารันเบรดเวดกับทางด้านของเจมส์ทาคอฟสกี้นะครับตรงกลางนะครับริมเส้นเป็น แจ็คฮาริสันกับดวายแม็กนิวนะโดยมีทางด้านของกุยเย่แล้วก็เจมส์การ์เนอร์เป็นตัวตัดเกมซึ่งข้อดีคือตัดเกมอ่ะแต่การปล่อยบอลหรือการไปสู่จากข้างล่างไปสู่เกมลุกแดนบนเนี่ยผมว่าคู่นี้ทำได้ไม่ดีนิวคาสเซิลดูดีกว่าอยู่แล้วเอ็ดดี้ฮาวแม้ว่าตัวผู้เล่นเจ็บเยอะนะครับแบนไปหนึ่งคนคือซันโดโตนาลีเจ็บเพียบเลย ทำให้ทีมเนี่ยแกว่งไปพอสมควรนะฮะสเวนบอตมันแดนเบิร์นฮาวิบานเอเลียตแอนเดอร์สันจาคอบเมอร์ฟี่โจเซฟวิลล็อกชอนลองสตาฟคาลัมวิลสันที่เอ่ยมา เจ็ดแปด คนนี้ คือตัวจริงหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยทำให้นิวคาสเซิลมีแกว่งไปนะครับแม้ว่าตัวที่ลงมาแทนเนี่ย คือมันอาจจะคล้ายๆสเปอร์ลงมาก็คือคือมันก็ทำได้ดีแต่ว่ามันก็ยังไม่เท่าชุดแรกอะเนาะลูอิสไมลี่บูโนกิมาไลส์โชลินตันนะครับข้างบนสามคนน่ะถือว่ายังยังยังพอแก้ไขกล้อมแก้มไปมิเกลอาเมลอนอเล็กซานเดอร์อิกซักแล้วก็แอนโทนีกอร์ดอนก็ถือว่าได้นะแต่ผมมองน้ำหนักหมัดเนี่ยนิวคาสเซิลจะดูดีกว่า ดูดีกว่าทางด้านของเอเวอร์ตันนะครับในเรื่องของอาวุธแล้วกันนะผมยังว่านิวคาสเซิลไม่แพ้เป็นอย่างน้อยแล้วกันนะครับแม้ว่าตัวผู้เล่นจะเจ็บเยอะนะครับถ้าจะมีผู้ชนะจะเป็นนิวคาสเซิลนี่แหละที่จะบุกชนะทางด้านของเอเวอร์ตันได้ครับขณะที่อีกหนึ่งคู่นะครับ เหนื่อยใจกับสเปอร์ทีมรักเหลือเกินแล้วก็เจอศึกหนักด้วยเจอเวสต์แฮมคือประเด็นน่ะเจอเวสต์แฮมสเปอร์ไม่ค่อยชนะแล้วเวสต์แฮมเป็นบอลที่แบบว่าเอาจริงคุณภาพผู้เล่นเนี่ยไม่ได้เป็นรองสเปอร์ชุดสองชุดนี้นะสเปอร์ก็แน่นอนนะฮะเพิ่งกลับมาเก็บแต้มกับแมนซิตี้ได้แบบแบบเล่นสู้ถวายหัวใจแต่ว่าทีเด็ดทีขาดแล้วก็เกมรับยังมีปัญหาคือตัวเจ็บแบบเพียบเลยไล่เลียงเนี่ยทั้งมานอลโซโลมอนเจมส์ดิสันเบนตันกูเปรีสิตเซซิยงแนวรับสำคัญเลยทั้งมิกกี้ฟานเดอร์ฟานเดอร์เฟนเองนะครับ เกมนี้ลุ้นคริสเตียนโรเมโรที่กลับมาซ้อมแล้วเนี่ยจะลงเล่นได้ไหมถ้าได้ผมว่าจะแทนเอริกไดเออร์นะ อีกคนหนึ่งจะเป็นเบนเดวิสนะครับที่ที่จะยืนคู่เซนเตอร์ด้วยกันตรงกลางมันเหลือแค่นี้แล้วฮะฮอยเบียกกับอิฟวิซูมาหรือจะเอาโจวานี่โลเซลโซถอยลงมานะครับแนวรุกก็จะเป็น เดยันคูลูเชฟกี้เบนเดนจอห์นสันแล้วก็ซนฮึงมินก็ยังก็ยังดูดูดีอยู่คล้ายๆกับนิวคาสเซิลเมื่อกี้ดูพอไหวแต่เวสต์แฮมผมว่าตัวดีครับเจ็บแค่มิเคลอันโตนิโอที่เหลือเนี่ยก็อยู่กันครบแหละครับเจมส์วอร์ดพราว โทมัสชูเซกลูคัสปาเกต้าจาบอตโดเว่นนะครับจาร์ลอตโบเว่นนะครับพวกนี้มันก็ดีอ่ะเล่นในพรีเมียร์ลีกสบายเลยแต่ว่าโอเคล่ะผลงานอาจจะลุ่มๆดอนๆแต่ผมว่าเวสต์แฮมเนี่ยเออ เขาเรียกว่าเจอกับสเปอร์ทีไรเนี่ยสู้ได้นะครับมีลุ้นแบ่งแต้มครับเวสต์แฮมแล้วก็มีลุ้นถึงแบ่งสามแต้มด้วยสำหรับเวสต์แฮมนะฮะผมยังมองว่าเกมนี้สเปอร์เหนื่อยครับชนะก็ไม่น่าจะเกินหนึ่งประตูฮะคงเป็นไปไม่ได้ที่สเปอร์แบบจะชนะถึงขั้นแบบ สองศูนย์ สามศูนย์ ผมว่าเวสต์แฮมสู้ได้ครับแพ้ก็แพ้ไม่เกินหนึ่งลูกแล้วก็มีโอกาสแบ่งแต้มหรือถึงขั้นบุกชนะด้วยครับเจ็บปวดแต่ก็ต้องฟันธงแบบนี้ครับคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลวันนี้นะครับก็ผมลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ